ลูกน้องเกรงใจ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ไว้ใจมอบหมายงานที่สำคัญให้ทำมีเสน่ห์วาจาเมตตามหานิยม มีคนคอยช่วยเหลือ เงินก้อนใหญ่อำนาจบารมี นี่คือความหมายของเบอร์โทรศัพท์เบอร์ 3542287 คู่เลข 35 ลูกน้องเกรงใจผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุมลูกน้องอยู่ คู่เลข 54 ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ไว้วางใจมอบหมายงานที่สำคัญให้ทำ เห็นคุณค่าของงาน 42 เมตตามหานิยม เสน่ห์ในเรื่องคำพูด ไม่ว่าจะพูดจาอะไรหรือขอความช่วยเหลืออะไร ก็มักจะได้รับความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ 22 คู่เลขเสน่ห์ แต่ถ้าวางในตำแหน่งหน้าหรือมีคู่เลขอื่นประกบ จะหมายถึงความอ่อนหวานที่ดูอ่อนเกินไป แต่เนื่องจากคู่เลขนี้ 22 ประกบ 287 จึงเกิดความเป็น balance ของคู่เลข เนื่องจากคู่เลข 287 เป็นคู่เลขตระกูลหงส์และมังกร คู่เลข 287 จะส่งผลในเรื่องอำนาจบารมี แต่จะมีจุดเสียตรงที่อาจจะดูแข็งเกินไป หรือดูดุเกินไป แต่ถ้าการวางคู่เลขให้มีความ balance อย่างเช่นการวาง 22 นำหน้า 287 ก็จะมีความยืดหยุ่นซึ่งเหมาะสม เพราะปกติคนเราก็จะต้องมีทั้งเสน่ห์เสน่ห์เมตตา แล้วเกิดความเกรงใจมีอำนาจบารมี ซึ่งคู่เลข 2287 ถือว่าวางตำแหน่งได้เหมาะสมนะคะ คู่เลข 28 หมายถึงเงินก้อนใหญ่ เป็นคู่เลขตระกูลหงส์คู่เลข 87 เป็นคู่เลขตระกูลมังกรอำนาจบารมีนะคะ คู่เลขนี้เหมาะสำหรับกิจการงานที่ต้องมีลูกน้องคอยคุมคอยดูแล และอีกทั้งก็ยังมีผู้ใหญ่หรือว่าสายงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่ที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การติดต่อประสานงานกับลูกน้องหรือผู้ใหญ่ก็จะมีเสน่ห์วาจา โดยคู่เลข 42 เป็นคู่เลขเมตตามหานิยม และมีคู่เลขการเงินคือ 28 และ 87 ซึ่ง 28 และ 87 นอกจากจะเป็นคู่เลขการเงินแล้วยังเป็นคู่เลขอำนาจบารมี ถือว่ามีความเป็น balance ของเบอร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้เป็นของค่าย AIS นะคะ ราคาเบอร์ละ 3,669 บาท สนใจทักมาได้ค่ะที่ Line ID รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0612399287 หลังจากที่ท่านรับเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะคะ เราจะมีวิธีการทำบุญ วิธีการปฏิบัติยังไงให้คู่เลขที่ใช้ส่งผลได้ดี แล้วได้ผลตามที่เราคาดหมายไว้นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ